ครับ
สวัสดีครับ
พวกเรามาจากซีรีส์ Every You Every Me ทุกๆเธอที่รักครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมมิกมณฑลนะครับ
สวัสดีครับผมท๊อปปิยวัฒน์ครับ
โอเคครับ
ความรู้สึกที่มาร่วมงานเป็นไงบ้างครับ
ครับ วันนี้เราก็มาร่วมงาน BLGL นะครับ ก็ happy มากๆครับ ได้มา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ มาแสดงความยินดีกับPride Month แล้วก็เป็นการแบบ เพิ่งสมรสเท่าเทียมด้วยใช่ครับ
ใช่ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมโชว์ในงานนี้ครับแล้วรู้สึกว่า งานเขาจัดยิ่งใหญ่มากครับก็ตื่นเต้นนิดนึงครับแล้วก็ยินดีครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมฉลอง
ครับ
Pride Month วันเดือนนี้ครับ
ครับ ตื่นเต้นจริง ขึ้นมาร้องเพลงมาแรปด้วยนี่
อ๋อถ้าส่วนตัวผมสองคนเนี่ยจะเป็นเพลงชื่อเพลงว่าเหงื่อไหลครับเป็นเพลงของผมเองนะครับ
ครับ แล้วก็มีมิกเข้ามาแจมกับเพลงพี่ทอปครับ เป็นช่วงท่อนแรปครับ
ใช่ครับ
เหงื่อไหลอะไรเงี้ย
เหงื่อไหลครับแต่ว่า
แล้วก็
แต่ว่ามันจะมีโชว์อื่นๆด้วยครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปร่วมโชว์กับเขา
ใช่ แต่ว่าซีรีส์เราก็ยังมีสุดพิเศษด้วยก็คือ เปิดตัวเพลงของประกอบซีรีส์
ใช่ครับ
ครั้งแรกเลยที่นี่
ใช่
ซึ่งก็คือเพลง
กี่หยดน้ำตาครับ
ใช่ครับ
โอเคไหมพี่ได้ยินไหมอ่ะ
พูดถึงซีรีส์ครับ
โอเค ก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็จะ เมนเขาเรียกว่าการ เล่าเรื่องไม่เหมือนใครครับจะเป็นเล่าเรื่องที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงครับแล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยจะมีหลากหลาย character ครับแล้วเปลี่ยนไปตาม แต่ละ EP ครับ
character เป็นไงบ้าง
character นะครับผมขอพูดแค่ character เดียวแล้วกันเนาะ character เดียวเนี่ยก็จะเป็นคนอบอุ่น น่ารักครับอยู่ด้วยเนี่ยก็จะเป็นคนอบอุ่นแล้วก็มองโลกในแง่ดีครับแล้วก็จะเป็นคนที่ เข้ามาเปลี่ยนชีวิตใครบางคนครับ
ซีรีส์นะครับก็มิกรู้สึกว่ามันจะมีหลายไทม์ไลน์มากมีหลายตัวละครมาก ก็ ทุกคนอาจจะยังไม่ get ไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่านั่นแหละครับ อยากให้ทุกคนไปติดตามดูเข้าใจเองว่าแต่ละเรื่องไทม์ไลน์มันมายังไง แล้วทำไมเราถึงต้องเป็นหลายตัวละคร แล้วก็ตัวละครที่มิกเล่นเนี่ยครับแต่ละตัวก็มีบทบาทต่างกันออกไปเลยทั้งอาชีพทั้งการงานทั้งอายุ แล้วก็ challenge มากๆสนุก
โอเคครับไงก็ฝากซีรีส์เรื่องทุกๆเธอที่รักด้วยนะครับ Every You Every Me ครับผ่านสามารถติดตามได้ผ่านช่องทางสื่อต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือว่า Facebook หรือว่าYouTube นะครับพิมพ์ว่า Every You Theseries ครับก็จะขึ้นเลยครับผม
แล้วก็ช่วงเดือนกันยายนนี้เจอกันนะครับ นะครับ
ก็ขอบคุณนะครับที่มาให้กำลังใจพวกเรานะครับ ก็ไม่ได้คิดว่าจะเยอะขนาดนี้แล้วก็รู้สึก ซาบซึ้งครับที่เขาอุตส่าห์มาหาเรานะครับ เราก็จะผลิตผลงานออกมาให้เต็มที่ครับ ให้เขารู้สึกว่าดีใจที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ครับ
เสียงกรี๊ดเสียงเชียร์ดังมากครับขอบคุณมากๆครับตอนแรกก็ตื่นเต้นมากวันนี้สุดท้ายพอ เราก็หายตื่นเต้นเลยแล้วก็ทำออกมาได้ดีครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ยกได้ยกได้